เป็นเหมือน คู่รักคู่แค้นอะถ้าเจอกันทุกครั้งก็ต้องแบบเต็มที่ทุกครั้งไม่ว่าจะแบบบอลอุ่นเครื่องรายการอะไรก็แล้วแต่ยันบอลเยาวชนอะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบว่าคือเราต้องเต็มที่มันเหมือนเป็น ศักดิ์ศรีระหว่างทั้งสองทีมด้วย
อืม
จังหวะจบสกอร์แต่ว่า พวกเขาทำได้ครับมาลงหาธีรศิลป์เครื่องแล้ว ธีรศิลป์พลิกเข้าขวาลูกนี้โอ้โหสินทวีชัย ปัดได้ครับจังหวะนี้ เขาบอกว่าเป็นการยิงแรกของธีรศิลป์ในเกมนี้ก็ว่าได้ครับ เพราะแทบไม่มีจังหวะในการตัดไกลเลยครับ
เนี่ยครับดูจังหวะที่ธีรศิลป์โอ้โหแข็งแกร่งมากเลยครับธีรศิลป์แดงดาแหวกมา 2-3 รายครับเจษฎากรก็เอาไม่อยู่ครับแล้วธีรศิลป์ยิงลูกนี้โอ้โหบอลสายด้วยนะครับแต่ว่า สินทวีชัยยังกระโดดปัดปลายมือไปได้ครับ
ครับต้องยอมรับว่าสถิติของเราเป็นรอง 4 ครั้งหลังสุด FA ครับก็แพ้ถ้วยกอก็แพ้ TPL เป็นในบ้านก็เสมอ ในบ้านเขาก็เสมอแล้วก็โตโยต้าเราก็แพ้เกิดอะไรขึ้นกับทีมเมืองทองครับ
ก็ผมว่าก็อาจจะเป็นจังหวะด้วยอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆครั้ง
อืม
อาจจะเป็นอยู่ในช่วงที่เราเล่นกันไม่ค่อยดีหรือว่า
อืม
เพิ่งฟอร์มทีมกันอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ในนัดวันอาทิตย์เนี้ยผมว่าทีมเราเล่นในบ้านด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เจอชลบุรีซึ่งเรามักจะทำผลงานได้ดีในยามที่เล่นในบ้านอะไรเงี้ยก็หวังว่าวันนั้นอ่ะก็คงชนะ ลบสถิติที่มันไม่ดีออกไปอะไรเงี้ย ผมว่าพี่ตีมีพร้อมกับทุกอย่างคือประสบการณ์ความสามารถแล้วก็
อ่า
เหมือนผมว่าเขามีโอกาสไปเล่นต่างประเทศอะมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านักบอลไทยตอนนี้ซึ่ง
อืม อืม
จะเห็นว่าแบบผมพยายามดูแกตอนแบบอยู่นอกสนามอะไรเงี้ยซึ่งแกเป็นนักบอลที่แบบดูแลตัวเองได้ดีมากซึ่งผมว่าน้อยคนอะที่แบบเหมือนเราตอนนี้กำลังเริ่มเป็นมืออาชีพอะไรเงี้ยแต่พี่ตีไปเห็นมาแล้วไปสัมผัสมาแล้วอะไรเงี้ยรู้ว่าแบบตัวเองควรจะทำอะไรอาหารการกิน
อืม อืม อืม
การ พักผ่อนการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยผมว่านักบอลอาชีพคนหนึ่งอะถ้าทำได้อย่างแกก็ ผมว่า มีอายุการใช้งานเยอะเยอะกว่านักบอลทั่วไป ก็ผมว่าคล้ายๆกันอ่ะเหมือนคล้ายๆพี่ตีอ่ะซึ่งเขามีความเป็นมืออาชีพไม่ใช่แค่ในสนามอะไรเงี้ยคือนอกสนามเขาก็ยังดูแลตัวเองเหล้า
อืม ครับ ครับ
บุหรี่เขาก็ไม่แตะอะไรเงี้ยแล้วก็คิดดูว่าอายุ
อืม
เยอะแล้วอะไรเงี้ยก็ยังสามารถเล่นอยู่ในลีกสูงสุดประเทศไทยได้ซึ่งเป็นเครื่องการันตีว่าพี่เทิดก็ดูแลตัวเองได้อย่างดีมากๆอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
ผมว่าประสบการณ์ ทักษะเบสิกอะไรเงี้ยเขา
อืม
ยังดีเยี่ยมอยู่เลยซึ่ง
อืม
ผมว่านักฟุตบอลก็ โอเคในระดับ
วันอาทิตย์นี้ก็ยังเป็นตัวอันตรายสำหรับทีมเมืองทองอยู่ดี
ก็ผมว่าเป็นตัวอันตรายแน่นอนเพราะว่าอย่างแรกก็ มีเบสิกที่ดีแล้วก็มีประสบการณ์ซึ่งของเนี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบ ฝึกกันแค่แบบฝึกทุกวันมันก็ไม่สามารถหาได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาเป็น10 ปีอะไรเงี้ยถึงจะมีประสบการณ์ว่าจังหวะไหนควรจะทำอะไรเงี้ยคือมันอาจจะแบบแก้ไขเฉพาะหน้าได้ชำนาญกว่าคนไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าแกได้เปรียบตรงนั้นนะครับ
20 ปีครับ แล้วจ่ายพลาดลูกนี้เสียหลักล้มนิดนึงยังไปได้อยู่ครับธีรศิลป์ แล้วจ่ายลอดขาไปลูกนี้มีโอกาสที่จะง้างเท้ายิงแล้วผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษครับ ของเมืองทองยูไนเต็ดแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0เมืองทองยูไนเต็ด ออกนำชลบุรีครับในนาทีที่ 18 ครับจากดัสกรทองเหลา
ก็ผมว่าเราก็มีโอกาสอยู่
อืม
ก็เพียงแค่ว่าถ้าเราชนะในบ้านอะไรเงี้ย
อืม
สกอร์ไม่เกิน 3-2 เราก็ผ่านเข้ารอบใช่ไหมพี่
อืม
ก็คิดว่า น่าจะมีโอกาสเพราะว่าหลายๆครั้งที่เราเล่นในบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
ทุกคนจะเหมือนมีแรงฮึกเหิมมี
อืม
กองเชียร์ที่คอยสนับสนุนอยู่อะไรเงี้ยผมว่า เราชนะไม่น่าจะยากเพียงแต่ว่ารูปเกมมันอาจจะอึดอัด นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมว่าผมก็ยังมั่นใจว่าลึกๆอ่ะ ผลสกอร์สุดท้ายเดินออกมาหวังว่าเราจะเข้ารอบ
อืม
ไปมีธีรศิลป์เรียกบอลอยู่ให้ธีรศิลป์แล้วก็เพิ่มที่โคเน่อีกทีหนึ่งโคเน่หลุดเข้าไปแล้วในกรอบเขตโทษข้างหน้านี่มีแจ็คโก้รออยู่นะครับแจ็คโก้มีโอกาสแจ็คโก้ไหลให้ธีรศิลป์หลุดเข้าไปธีรศิลป์ยิงเรียบร้อยนะครับ4-1ไปกันใหญ่แล้ว โอ้โหเป็นการประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมของโคเน่แจ็คโก้แล้วก็ธีรศิลป์นะครับสามประสาน
ฝากครับเหมือนฟุตบอลไทยมันพัฒนามาไกลแล้วไกลกว่าที่คิดในช่วงแรกๆมากอะไรเงี้ยก็ผมว่าทั้งสองทีมกองเชียร์มีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว
อืม
หวังว่าวันนั้นก็คงมีคนดูเต็มสนามแล้วก็เชียร์กันอย่างมีสปิริต
อืม
ครับผม
<laughs>